บ้าน แหม่มจินตหรา กินสมบัติเก่าคนเดียวมา สิบแปด ปี เล่นละครมา หนึ่งร้อย เรื่องอยู่กินสมบัติเก่า เปิดบ้านเก่า แหม่มจินตหรา หลังเลิก หนุ่มสันติ ไม่มีใหม่ จนอายุ ห้าสิบแปด สาวโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างต้องขยี้ตาพังกันไปหลายตลบสำหรับน้องพลอยสรนรินสาวน้อยที่ก้าวขึ้นแท่นเป็นนางเอกภาพยนตร์ตั้งแต่วัย เพียง สิบสี่ ปีเธอยังเป็นเด็กสาวที่เคยได้รับกระแสฮือฮาหนักมากมาแล้วกับโฉมหน้าของน้องพลอยที่ทำหลายคนต่างสะดุดตา ด้วยเพราะไปละไม้คล้ายคลึงอย่างมากกับดาราเจ้าบทบาทรุ่นเก่าอย่างแหม่มจินตหราสุขพัฒน์ในวัยสาวที่มาถึงปัจจุบัน เมื่อลองตามไปส่องยังอินสตาแกรมของน้องพลอยก็ยิ่งทำทึ่งหนักเพราะยิ่งโตหน้าตาของเธอก็ดูจะยิ่งคล้ายกับคุณแหม่มจินตหรานางเอกตลอดกาล ถ้าบอกว่าเป็นทายาทก็เชื่อสนิทใจเลยทีเดียวบางคนก็บอกว่าเป็นลูกสาวคุณแหม่มแน่ๆคล้ายกันขนาดนี้เคยมีช่วงว่างที่เราไม่ได้ทำงานไหมมีพอเราว่างเราก็ต้องหาอะไรทำบางทีว่าง เจ็ดถึงแปด เดือนก็มีนะ ช่วงที่เป็นรอยต่อว่าเราจะไปเป็นนางเอกที่นางเอกหรือแม่ดีนะถ้าว่างเยอะขนาดนี้เอาที่ไหนมาใช้ก็เอาตังเก่าซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากเพราะพี่เป็นคนเวลาที่ทำงานแล้วได้ตังมาก็ จะเอาไปลงทุนชี้โอสังหาริมทรัพย์เลยไม่ค่อยมีตังสดเชื่อไหมว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจับสิบมิลลิลิตร เลยเพราะพี่เอาตังไปซื้อสังหะ ช่วงเวลาที่ไม่มีตังก็เอาสมบัติตรงนี้ไปขยายได้ ห้าถึงหกหมื่น พี่ก็เอาแล้วเคยไปยืมเพื่อนไหมมีพี่กอบสุขนี้พี่ยืมประจำพอถึงเวลาตังละครออก พี่ก็เอาไปคืนเขามากสุดคือห้าแสนพี่เป็นคนค่อนข้างใช้เงินมือเติบแต่ว่าไม่ได้เอาไปเที่ยวอะไรนะเอามาใช้กันในครอบครัวนี่แหละ เป็นข่าวความรักกับนิวอาทิตย์ทองจินดาเขาเสียไปแล้วค่ะตั้งแต่เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด เขาจากไปนานแล้วค่ะ ตอนนั้นเล่นหนังด้วยกัน แต่ไม่มีซัมทิงกันนะเพราะเราเล่นหนังด้วยกันก็จะเป็นข่าวเหมือนข่าวคู่จิ้น ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เรามีแฟนแค่คนเดียวจริงเหรอ ไม่ที่มีส่วนมากจะเป็นคนนอกวงการคือหลังจากพี่หนุ่มสันติสุขพี่ก็มีแฟนเหมือนกันแต่เป็นคนนอกวงการค่ะโสดมากี่ปีแล้ว ตอนนี้สถานะโสดค่ะสิบห้าปีแล้วตั้งแต่อายุสามสิบแปดแล้วค่ะคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจโสดนะแต่พี่ไม่มีแฟนก็อยู่ได้นะคือเราก็มีคนคุยบ้าง แต่พอมันไม่ใช่พี่ก็ชิ่งเลยสเปคพี่เหลือหน้าตาก็ต้องดูดีหน่อยนะชอบคนขาวๆสูงๆพี่หนุ่มไม่ใช่สเปคค่ะแบบวิลลี่ได้อยู่ ถ้าตอนนี้มีคนมาจีบโอเคไหมไม่เอาแล้วดีกว่าพี่ไม่อยากไปยุ่งกับใครไม่อยากไปดูแลใครถ้าเป็นเด็กๆมาชอบพี่ไม่เอาเลยเพราะว่า เราไม่อยากเลี้ยงเด็กไม่อยากดูแลใคร